อันนี้ด่านตรวจที่2เจอตรวจอีกแล้ว สบายดี
เจ้าสบายดีมาแต่ไสเนาะ
มาจากอัตตปือเมื่อวานก็ตรวจอยู่
บ่
ใช่ไปเมื่อวานกลับ
บ่เรียกปีใหม่บ่
ฮะ
บ่เรียกปีใหม่บ่เรียกเอ็มร้อยไปปีใหม่เฮา
M100 ค่า M100 100ได้ไหมเป็นเงินไทยเนาะ
เจ้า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 
ได้หลายขวดอยู่
เจ้าเจ้าเค
ตำรวจจ่ายตังค่าด่านกันครับ น่าจะ 15,000 นะ 15,000 กีบ ส่วนมอไซค์ออกขวาได้เลยครับผม ตอนนี้ผมกำลังวิ่งผ่านสะพานปากเซนะครับ ซึ่งเป็นสัมพันธภาพระหว่างลาวกับญี่ปุ่น ส่วนภูเขาด้านหน้าที่เห็นนั้นก็เป็นที่ตั้งของวัดภูสะเหลา ซึ่งมีพระองค์ใหญ่อยู่ด้านบน ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วครับ เมื่อเราขับจากสะพานมาก็จะมาเจอด่านนี้นะครับ หลังจากออกจากด่านนี้ไปซ้ายมือก็จะเป็นทางไปปราสาทหินวัดภู ส่วนถ้าตรงไปก็เป็นด่านวังเต่า เมื่อมาถึงด่านเราก็จอดรถต่อท้ายแล้วนำเอกสารไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ครับ รอเจ้าหน้าที่ทำเอกสารเสร็จเขาจะเรียกให้ขับรถไปใกล้ๆ เพื่อที่จะตรวจสอบรถ จะดูว่าเราพกอะไรมาเปล่า อย่างเบียร์นี่เกินอัตราหรือเปล่าครับ สมมติเขาให้เอามาได้แพ็ค2แพ็คอะไรเงี้ย ถ้าเราเอามาเป็นถาดก็เสียตังค์ครับ ระวังกันด้วย ได้เวลาออกเดินทางแล้วครับผม bye bye เมืองอัตตปือ เส้นทางในแขวงอัตตปือก็ เส้นทางขนาดนี้ครับเล็กๆ เมืองอัตตปือนี่มีเมืองใหม่ชื่อว่าเมืองสนามไซนะครับผม มันอยู่เลยออกไปอีก มันมีอนุสาวรีย์พระเจ้าไซเศรษฐา อยู่ห่างจากที่นี่ไปประมาณ 14 กิโล ผมก็เลยขี้เกียจไป ก็เลยตอนนี้เดินทางกลับเลยครับ เวลาขณะนี้ก็เวลา 7:30 มุ่งหน้าปากเซ เดี๋ยวจะออกอุบลเลยเขาก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ ตรงจุดนี้เป็นซุ้มประตู เดินทางกลับนะครับผม ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ พอดีไหนๆก็มาถึงแล้วก็เลยจอดรถแวะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนิดนึง เก็บไว้ดูเพื่อเตือนความทรงจำของตัวเองครับผม
เดินทางต่อครับผม น่าจะใช้ระยะเวลานานสักนิดนึง ขับไวไม่ได้ด้วยตำรวจ อันนี้รถประจำทางครับ อัตตะปือ เนี่ยครับ เราต้องระวังครับ จะมีวัว มีแพะ เดินข้ามถนนตลอด เราขับรถต้องมีสติครับ 50 60 แล้วก็รถอีแต๊กนี่กลางคืนอันตรายมากเลย เขาไม่มีไฟถนนก็ไม่มีไฟ แล้วคนเขาก็เดิน เขาก็ขี่รถมามืดๆ มาเห็นมันก็ใกล้ๆแล้ว ผมต้องเปิดไฟสูงตลอดเลยอะ ตรงนี้เป็นบ้านขุมคำนะครับ แขวงอัตตะปือ มีเขาล้อมรอบเขาสูงมาก ดูในกล้องมันอาจจะนิดเดียวนะ แต่ว่า ถ้ามองด้วยตาเปล่าที่สูงมาก เป็นเทือกเขาแนวยาวเลยครับ
เลี้ยวซ้าย
ตรงนี้ถ้าตรงไปก็ไปเซกองครับ ผมเลี้ยวซ้าย
ขับต่อไปอีก108 กิโลเมตร
ไม่รู้เรียกตรงนี้ว่าอะไรนะ สวยครับ วิวสองข้างทางนี่ยังอลังการเลย มาเมื่อวานค่ำๆมันมองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าวันนี้มาตอนช่วงกลางวันก็นี่แหละ มีทิวเขาล้อมรอบ สวยครับ มันจะมีก่อนถึงแยกเซกองอ่ะ แยกตรงไปเซกอง แยกตรงไปอัตตปือ มันก่อนถึงมันจะเป็นเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยครับ สวยสวยสวย ด้านขวามือนี้เป็นเขื่อนเซน้ำ น้อยหนึ่งนะครับผม วิวสองข้างทางนี่โคตรอลังการเลย ตรงนี้ก็เป็น ทางวิ่งรอบเขื่อนเซน้ำน้อยครับ รถนี้อยู่ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานก็เจออยู่ รถเสีย ยางแตกมั่งยางซ้ายหน้า ถนนขาดช่วงแรกครับถนนตรงนี้ เดี๋ยว แวะเยี่ยวทิ้งรอยไว้แป๊บ ตรงนี้เป็นถนน ขาดช่วงที่2นะครับ มีอยู่ 4-5 จุดอะ ถนนไม่ค่อยดี ด้านขวามือเป็น ร่องน้ำ ของเขื่อน เซน้ำน้อยหนึ่ง ตะกี้แวะเยี่ยวทิ้งร่องรอย <laughs> มาเยี่ยวทิ้งไว้แล้ว โอ้ยวิวสวยว่ะ จอดตลอดทาง เพราะว่าวิวสวย อันนี้ ช่วงที่3ช่วงนี้ยาวหน่อยเว้ยเฮ้ย หินมันเป็นคล้ายๆหินลอยอ่ะหิน <coughs> มอไซค์มานี่ถ้าล้มนี่โอ้โหมีเจ็บหนักอะ ถลอกปอกเปิกมือแหกกันมั่งอะ แต่ถ้าพ้นถนนช่วงไม่ดีแล้วมันจะเป็นถนนช่วงขึ้นเขาลงเขาถนนสวยครับ วิวสองข้างทางถนนนี้ยังสวยเลยอ่ะ อัตตปืออัตตปือ โอ้ยช่วงนี้ยาวหน่อยนึงแต่ว่าไปได้นะครับผม ถนนลาวใต้นี่ดีกว่าลาวเหนือเยอะ โอ้ยจุดที่3เรียบร้อย เพราะว่าถ้ารถโดยสารมามันจะไป ออกเวียดนามได้นะออกกัมพูชาได้ เวียดนามก็เป็นดากจึง เขตติดต่อเทือกเขาอันนัมแถวนั้น ถ้า ไปกัมพูชาก็ออกสตึงเตรงออกอะไรทางโน้นครับ ป๊าดโอ้ยลงได้ไหมเนี่ยรถลุง ค่อยๆ โอ้ย จุด โอ้ยจุดที่4จุดที่4จุดที่4ผ่านจุดที่5มาแล้วครับ โอ้ดูเขาด้านบนก็มีคนขึ้นไป ฮอดแล้ว ยังไม่พ้นเขตเขื่อนไฟฟ้าเซน้ำน้อยนะครับ โอ้บนภูเขานะสูงนะ ยังมีคนขึ้นไปตัดไม้อีกนะบนนั้นนะ สูงลิบเลย ต่อไปก็เป็นทางขึ้นเขาแล้วนะครับ มันจะมีขึ้นเขาลงเขาอยู่ประมาณ2ช่วง3ช่วงนี่แหละ โอ้ยมองในกระจกวิวด้านหลังโคตรสวยเลย มาอัตตปือนี่เห็นมีด่านตรวจอยู่ 2-3 จุดนะ วิวครับวิว สวยงาม เส้นทางเลาะไปตามภูเขานะ ฝั่งขวาใบไม้กำลังเปลี่ยนสีด้วย อย่างสวยเลย รถวิ่งสวนน้อยมากครับ นานๆจะเจอรถสักทีในวิ่งมาเป็นชั่วโมงละ ยังเจอ รถสวนไม่ถึง10 คัน อันนี้เขื่อนเซน้ำน้อย6นะครับด้านขวามือ ผืนป่ายังอุดมสมบูรณ์นะครับที่ลาว เลย นี่ไปเลยลูกนี้ไปก็จะเป็นเขื่อนนะครับ เซน้ำน้อย6เอาบรรยากาศเส้นทางสองข้างทางมาให้ชมครับ ด้านหลังนี้เป็นเขื่อนนะครับผม โอ้ยงาม เดี๋ยวจอดรถถ่ายรูปหน่อย เส้นทางขึ้นเขานะครับ เลยเขื่อนมาก็จะเป็น หมู่บ้านครับ อันนี้เมืองอะไรไม่รู้นะ ก็ให้ชมบรรยากาศ เมืองหยังก็บ่ฮู้ โอ้ยเขาจีปะเต้ รับฟางพัสดุทั่วประเทศ เป็นชุมชนใหญ่พอสมควรครับ เอาไงดีพี่ โอ้ย รถอัตตปือครับ อันนี้ก็เมืองอะไรก็ไม่รู้นะครับ ระหว่างทาง ชื่อเมืองอะไรวะ GPS ไม่บอกว่ะ ตรงนี้เป็นตลาดย่อยๆ แขวงจำปาสักนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงแขวงจำปาสัก แถวนี้น่าจะปากซองครับ น่าจะใกล้ถึงร้านกาแฟโบโลเว่นปากซอง ปากซองไฮ อะไรสักอย่างนี่แหละ อากาศหนาวเย็นทั้งปีนะครับ อากาศเย็นสบายแถวนี้ ตรงนี้ปากซองครับ เลี้ยวขวา ไปเซกอง ถ้าตรงไปก็ไปสวรรณเขต ผมจะออกสวรรณเขตครับ เอ้ยไม่ใช่สวรรณเขต ไป อะไรวะ ปากเซ ไปปากเซ โอ้ยขาย พวกผลไม้ยกชุดเลย ตำนวด ตำนวด ขนกล้วยมาเป็นคันรถเลย โอ้ห้องหมอปากซอง ข้างหน้าเป็นปั๊มปตท.ปากซอง ปั๊มไม่ใหญ่นะครับ ปั๊มนิดเดียว ไม่แวะ ไม่แวะ ไปต่อครับไปต่อ แถวนี้ ตรงบ้านหลัก 43 เมืองปากซองนะครับ ถนนยังชื้นๆเปียกๆอยู่เลยแสดงว่าฝนเพิ่ง เริ่มหยุดตก เมื่อวานก็ตกนะ เมื่อวานตกตลอดอะเมื่อวาน วิ่งผ่านไปทางอัตตปือ มาตอนนี้ก็ พื้นเปียกๆอยู่ยังไม่แห้งเลย ฝนดีครับแถวนี้ฝนดีบางทีตามบ้านยังปลูกกาแฟอยู่เลยนะปากซอง แถวนี้ยังพอเจอทะเบียนรถไทยวิ่งมั่งนะครับเจอหลายคันแล้วแหละ น่าจะ 5-6 คันแล้ว พวกมาเที่ยวตรงน้ำตกตาดฟานน้ำตกตาดเยืองแล้วก็จะเลยไปกินกาแฟ ตรงร้านกาแฟปากซองนะครับ เจอหลายคันอยู่ จ่ายตังค่าด่านกันครับ น่าจะ 15,000 นะ 15,000 กีบ ส่วนมอไซค์ออกขวาได้เลยครับผม 15,000 กีบครับ ให้แบงค์ 20,000 ไปทอนมา 5,000
ทริปนี้ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ รอพบกันคลิปหน้า ขอบคุณมากครับที่รับชม